ารมีเป็นข้อที่เก้าซ้อนอยู่ในอธิษฐานบารมีนั้น ที่ท่านผู้แสวงหาคุณธรรมในการก่อนถือปฏิบัติเป็นประจำ จึงได้สอนตัวเองว่า ท่านสุเมธบัณฑิต ธรรมดาน้ำย่อมแผ่ความเย็นให้ ทั้งคนดีและคนเลวเสมอกัน ชำระล้างมลทิน เหงื่อใครได้เสมอกันฉันใด แม้ท่านก็ฉันนั้นเหมือนกัน จงเจริญเมตตา ให้สม่ำเสมอ ทั้งคนที่เป็นบัณฑิต และคนพาล เมื่อเมตตาบารมีเต็มเปี่ยมแล้วจึงจะบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณได้ ท่านก็ตรวจไปอีกว่า พุทธการกธรรมธรรมที่ทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีเพียงแค่นี้ หรือว่ามีอีก ก็ได้พบอุเบกขาบารมีเป็นข้อที่สิบ ซ้อนอยู่ในเมตตาบารมีนั้น ที่พระโพธิสัตว์ในการก่อนเคยปฏิบัติมาแล้ว จึงได้สอนตนเองว่า ธรรมดาแผ่นดิน ย่อมวางเฉยปราศจากความโกรธในคนทั้งหลาย ที่ทิ้งของไม่สะอาดทับถมลงบนผืนแผ่นปฐพี และปราศจากความยินดีในชนทั้งหลายแม้จะราดรดด้วยของหอมประดับประดาแผ่นดินให้สวยงามก็ตาม แม้แต่ตัวท่านเองก็จงวางเฉย เว้นจากความโกรธและความยินดี มุ่งบำเพ็ญอุเบกขาบารมีให้เต็มเปี่ยมเหมือนน้ำเต็มตลิ่ง เต็มฝั่ง จึงจะบรรลุพระโพธิญาณได้ แล้วท่านก็ตรวจต่อไปอีกว่า มีมากกว่านี้อีกไหม ก็พบเห็นได้อย่างชัดเจนว่า บารมีที่พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ในการก่อนเคยบำเพ็ญมาเนี่ย มีเพียงแค่นี้ไม่เกินไปกว่านี้ ตรวจดูอีก บารมีสิบทัศนี้ เบื้องบนก็ไม่มีใต้แผ่นดินก็ไม่มี ทิศทั้งปวงทั่วทั้งจักรวาลภพสามไม่มีไม่มีอยู่แต่ในตัว บารมีสิบทัศมีอยู่ในตัวนะ เราต้องทำให้ไปถึงจุดแห่งบารมีตรงนั้น ท่านสุเมธดาบส เห็นบารมีสิบทัศทั้งหมดภายในตัวท่าน ไม่ใช่เห็นบนท้องฟ้า ไม่ใช่เห็นบนใต้พื้นแผ่นดิน ไม่ใช่ทิศทางซ้ายขวาหน้าหลังล่างบน แต่เห็นภายในกลางกายของท่าน ใช้คำว่าเห็น คำว่าเห็นด้วยปัญญานะไม่ใช่เป็นนักคิดนะ เพราะไม่คำว่าเห็น เห็นด้วยปัญญา เห็นก็คือเห็นนั่นแหละ ไม่ใช่คิดด้วยปัญญาหรือรู้ด้วยปัญญา ปัญญา คือเห็นแจ้งมันเป็นแสงสว่าง ที่สว่างกว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว นัตถิปัญญาสมาอาภา ปัญญาเป็นแสงสว่างที่สว่างกว่าแสงใดๆทั้งสิ้น ฉายไปถึงไหนเห็นไปถึงนั่นเห็นถึงไหนก็รู้ไปถึงนั่น นี่ท่านเห็นภายในตัวของท่านเรียงมาตามลำดับเลยเห็นไหม เห็นมาเลยเหมือนกล้องส่องทางไกลที่ส่องดู แต่ว่ายังไปไม่ถึงตรงนั้น นี่ท่านเห็นแล้ว เพื่อให้ชัวร์ ท่านก็ ทบไปทวนมา กลับไปกลับมาเหมือนฟอกผ้า ถูไปถูมา ตรวจดูแล้วตรวจดูอีกดูแล้วดูเล่าเฝ้าแต่ดู ตั้งแต่ทานบารมีกระทั่งถึงอุเบกขาบารมีจากอุเบกขาบารมีทวนกลับมาถึงทาน ตรวจกลับไปกลับมากลับไปกลับมา ดูไปหมด ตรวจหมดเลย เอาเฉพาะทานบารมีเนี่ย ถ้าบริจาคสิ่งภายนอก ให้ทรัพย์ให้วัตถุทานให้อะไรต่างๆนี้ เรียกว่าทานบารมีธรรมดา แต่ว่าเมื่อไรบริจาคอวัยวะเลือดเนื้อ เรียกว่า ทานอุปบารมี ถ้าสละชีวิตเป็นทาน เรียกว่าทานปรมัตถบารมี ในบารมีอีกเก้าประการก็เช่นเดียวกัน ถ้าบำเพ็ญอย่างธรรมดาสามัญก็เรียกว่าบารมีธรรมดา ถ้าบำเพ็ญเป็นพิเศษ ด้วยอวัยวะเลือดเนื้อก็ที่สละได้ก็เรียกว่าอุปบารมี ถ้าด้วยชีวิต เรียกว่าปรมัตถบารมี ท่านก็ ตรวจตราดู ว่า มีอะไรอีก มีบารมีแค่สิบทัศเท่านั้นหรือ ตรวจตราคือมองต่อไปอีก เมื่อกี้นี้เห็นชุดหนึ่ง สิบข้อ เห็นเป็นชุดเลยนะ พอตรวจไปอ้อมไม่ได้มีชุดเดียว มีแค่นี้จริงแต่แบ่งเป็นสามชุด คือ ต้นกลางและปลาย ธรรมดาขั้นอุปะและปรมัตถ์ อย่างละสิบรวมแล้วเป็นสามสิบทัศ เหมือนเครื่องยนต์ที่หีบน้ำมันจากเมล็ดพืชหมุนกลับไปกลับมาเพื่อคั้นเอาเฉพาะน้ำมันคือตรวจกลับไปกลับมาอย่างนั้นแหละ ตรวจตาเมื่อกี้ตรวจสิบทัศเพราะ จิตละเอียดเพิ่มขึ้น บารมีเพิ่มขึ้น จิตบริสุทธิ์เข้าไปอีก ไปพบแล้ว ว่าไม่ใช่มีแค่สิบมีสามสิบทัศ มีตั้งแต่ขั้นต้นขั้นการปลายกลางขั้นละเอียด นี่แหละจ้ะ แล้วทั้งหมดนี้จะมารวมกันเป็นพุทธการกธรรม นี่ก็เป็นเรื่องราวของ พุทธประวัติ ตอนที่สิบสอง